ตอนเย็น น้ำกำลังลงมาอย่างขนาดหนัก ทางสุวรรณคูหาทาง ทางภูเขียวแน่ทาง น้ำพองแน่พุ่นน่ะทางภูกระดึงพุ่นน่ะ น้ำกำลังขึ้น ย่างมาเบิ่งน้ำ แถวนี้ก็แห้งแล้ว ประตูประตู อืม น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้น ทุกปีมาพี่เด้อกำแพงวัดเกือบพังปีกายปีก่อน เฮ็ดรัดกุมไว้อย่างขนาดหนักเด้ ไปไป หม้องนี้ก็ที่วัดนี่แหละ ประมาณสามงานนี่แหละซื้อเพิ่นไว้ ที่วัด อันนี้ก็ แต่ก่อนซื้อใหม่ๆก็เลยโอ้ต้นยางพ่อตาเพิ่นเอาต้นยางมาปลูกแง่ตัวนี้ ซื้อใหม่ๆก็เลยเอาต้นอัน กอไผ่มาปลูก กอไผ่เต็มเป็น หลายร้อยต้น ใส่ น้ำใส่หยังอย่างดี ใส่สายน้ำไหม เหลือเท่านี้ก็จะเอาไม้ไผ่บ้านมาปลูกมันไม้ไผ่หนาม มันสิได้เอาออกเลยมันนั่น มันจึงเป็นอุปสรรค ต่อไป ไม้ไผ่หนามกับไม้กิมชุ่งเนี่ยเหลืออยู่สองสามก่อ นอกนั้นตายเบิด เพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วมมันใช้เวลาโดน ท่วมมันท่วมเป็น เป็นเดือนสองเดือนมาเลย น้ำขึ้นก็เลยย่างลงมาเบิ่งน้ำ มองนี่ก็ช่วงงานว่าสิให้รถ จอดน้ำก็สิคือสิมากันเนาะปีนี้เนาะ ช่วงงานฉลองโบสถ์ น้ำ คันน้ำบกก็สิเจียดออกเบิดแถวนี้ เจียดว่าสิเป็นลานจอดรถ ปกติมันอยู่ชิงนิ่งไปเนี่ย เนี่ยน้ำขึ้นมั่งสองสามมือเนี่ย ขึ้นก็ขึ้นปิดเนี่ย พี่เด้พี่ พี่ได้กันพี่เด้หอดพี่เด้สูงแห้งเลย แต่มันได้สูง เขาบ่เป่งน้ำ ข้างหน้าเขื่อน อืม ด่างยังไงเขาคือมาถิ่มนี่วะมันชอบประมง โอ้ป้อมด่าง เออกระตากับมองน้ำมันขึ้นเร็วตัวนี้ คุณอุปกรณ์มันเลื่อลมบ่ เออด่างเต็มอยู่เอา เอาคนไปใส่ ปุ่นอันนึงอุปกรณ์ อันนี้ด่างเต็มเชงด้วยนี่นี่น้ำขึ้นกระทันหันบ่ อืมนี่ป้อมด่าง มีคนหล่มลงกับ เรือบ่ เออน้ำขึ้นเร็ว ขึ้นโดย อย่างรวดเร็วเลย อืม นี่น้ำขึ้น เออเอา คนไปใส่ อืม บ่เกินอีก สามมื้อขึ้นฮอดพุ่นเลยเนี่ย เพราะน้ำเป่งข้างหน้าเขาบ่เป่ง อืม อืม เอ้ย หวีจั่งใดคือเป็นจั่งซี้ ได้เหี่ยอยู่มัน ว่ามันมีดเดี๋ยวมันเป็นหวี <laughs> หวีเลดหวีเลดก็มี โอ้ แปลกอีหลีว่ะ ปุ่นเรือเขาเจ้าชาวประมง นี่ที่วัดได้มองยืนอยู่นี่ นี่แหละที่วัดมันต้องหอน้ำบ่เด้ บ้านทลาเนี่ยเขื่อนห้อยแต่แต่ฟังเขื่อนได้เนาะ อันนี้ซ้ำสาวัดได้เนี่ย สาวัดสาใหญ่ สากินเนื้อที่ของกินเนื้อที่สองจังหวัด จังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดหนองบัวลำภู ให้ว่าอำเภอโนนสัง ไปฮอดเขาขาดพูนมองหันเขาขาดมองหันก็คือ สิ้นสุดกันอยู่มองหัน แต่ฝั่งนั้นเป็นขอนแก่น ฝั่งพุ่นฝั่งน้ำทั้งพุ่น เปียงทั้งนี้เป็นของจังหวัดหนองบัวลำภู เขื่อนอุบลรัตน์แต่ว่าชื่อชื่อชื่อคำว่าอุบลรัตน์นี่ก็คือ ชื่ออำเภอของเขื่อนอุบลรัตน์เป็นอำเภอหนึ่งอยู่ทางนานน่ะ แต่ว่าตัวเขื่อนแท้ๆเนี่ยอยู่ อยู่ในระหว่างกลางของจังหวัดหนองบัวลำภูกับจังหวัดขอนแก่น อย่างอำเภอภูเวียงกับอำเภอหนองนาคำฝั่งพุ่น กับอำเภอ เขื่อนอุบลรัตน์ ฝั่งพี่อำเภอโนนสังอำเภอศรีบุญเรือง กินเนื้อที่ อำเภอศรีบุญเรืองอำเภอ โนนสัง น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นอย่างเร็ว <coughs> ว่าที่งานฉลองโบสถ์ปีหน้าก็สิว่า สิราบรื่นสิมีหม่องจอดรถจอดลามันแม่นบ่น้อ นี่ละแปลกแต่นี่ละด่างนี่ละผู้ใดคือบ่มาเอา เจ้าของเรือเจ้าของหยังเรือก็บ่เห็น เรือก็เต็มเข่งอยู่ ด่างก็เต็มเข่ง นี่ที่วัด นี่แหละมอง หัวนี่แหละ นี่ลักลักจวนนี่แหละ ซื้อแล้วก็เลยเอามาเอาลักมาปักไว้ ปูนยาวลงหนน้ำหมดละ กิ่งนิ่งพุ่นละ นั่นก็ ต้องหัววัดอันเก่า ที่กับที่ไฟฟ้าล่ะ ที่ไฟฟ้าที่สมมุติกัน แต่ว่าที่มีโฉนดอีดีก็คืออยู่ในวัด ที่มีนสสาม นี่ว่าสิซื้อไว้เห็นหม้องจอดรถ ถ้ามีบุญมีงาน ปีหน้าออกพรรษานี่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเดือนธันวาเนี่ยว่าสิลงมาเจ็ดนี่เบิด มาเบิ่งสถานการณ์แล้วน้ำมันสิบกบ่คัน คันในพรรษา ออกพรรษาไปนี่เขาบ่ปล่อยน้ำเด้ สองสามมื้อไปขอนแก่นเขาบ่ปล่อยน้ำจักหน่อยเลย ปล่อยน้ำคลองน้ำไหลออกจาก หน้าเขื่อนเขาบ่ปล่อย น้ำเลยตึงเร็ว นี่กำแพงวัด นี่ว่าจะมาสร้างกุฏิรองรับครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมายาม สิเฮ็ดสะพานไปใกล้กับ กำแพงนั่น เฮ็ดกุฏิอัน เสาสูงๆขึ้นเนี่ยเป็นทางหน้าเนี่ยระหว่างตรงนี้แหละ ยื่นออกมาข้างนอกไกลๆจักหน่อยไกลๆจากกำแพงตัวนี้ เป็นบันไดไต่มาจากกำแพงนั่นแม่มันเนี่ย ที่กุฏิหลังนึงนี่ เบิ่งน้ำเบิ่งหยัง นี่กำแพงเฮ็ด เรียบร้อยเฮ็ดประตู อย่างดี น้ำก็สะดวก เปิดก็ไหลจนๆเลยน้ำ แต่ว่ามันอยู่ต่ำ อยู่ต่ำแท่งน้ำอยู่สูงน้ำเปิดกัน แล่นเร็วขนาด นี่ปัญหา น้ำซึมมาจากไส นี่ปัญหาตัวปัญหา อืม ต้องใช้ท่อท่อน้ำทิ้ง มันที่เป็นน้ำน้ำขังอยู่ในนี้ ห้องหนึ่งหนึ่ง สอง ห้องที่สี่ เอา เดินเลาะเบิ่งน้ำ